ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาอัปเดตไข่ต่งให้เบิ่งครับ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นลูกนางแล้วครับ ลูกนางก็เพิ่นจะเจริญเติบโตจากที่เป็นไข่ต่งไข่กลมๆ ครับ เริ่มเปลี่ยนรูปร่างเป็นเหมือนตัวนางพญาของมดแดงครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็อีกบ่เกินประมาณ 7 ถึง 10 มื้อก็จะเริ่มเห็นนางพญาฟักออกมาแล้วครับ ตอนนี้ไข่ต่งในฟาร์มเฮาก็เริ่มเปลี่ยนรูปร่างเป็นตัวนางไปแหน่แล้วครับ ส่วนตัวบ่ทันได้เปลี่ยนก็ยังมีอีกหลายครับ ไข่ต่งหรือไข่ที่จะเจริญเติบโตมาเป็นนางพญา ไข่ชนิดนี้เป็นที่ต้องการของตลาดครับ เพราะว่าคนกินนี่มักหลายครับ เอาไปก้อยก็แซ่บ เอาไปแกงใส่ผักหวานก็แซ่บครับ บางคนเอาไปต้มใส่ปลาข่อใหญ่ครับ หลากหลาย เฮ็ดได้หลากหลายเมนูครับ ตอนนี้ไข่มดแดงทางฟาร์มเฮายังบ่ทันได้มีขายเด้อครับ ยังเก็บไว้ขยายพันธุ์อยู่ครับ ส่วนผู้ใดจะสมัครเข้ามาในกลุ่มก็สามารถทักแชทเข้ามาสอบถามได้ครับ ตอนนี้ค่าสมัครเข้ากลุ่มเพียงแค่ท่านละ 499 บาทเท่านั้นครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถทักแชทเข้ามาสอบถามได้ครับ ตอนนี้ในกลุ่มเฮาก็มีการสอนเกี่ยวกับการเพาะนางพญา การฝากนางพญาเข้าไปในคอนโดเก่าที่เฮามีมดแดงอยู่แล้วครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถทักแชทเข้ามาสอบถามได้ครับ ส่วนนางพญามดแดง ถ้าเพิ่นเป็นนางพญาโดยสมบูรณ์แล้ว ก้นเพิ่นก็จะขยายใหญ่ออกมาครับ จะใหญ่กว่าก้นแม่เป้งทั่วไปหลายครับ เพื่อจะรองรับในการออกไข่ครับ ตอนนี้นางพญาของฟาร์มเฮาขายอยู่ในราคาตัวละ 500 บาทเท่านั้นครับ ส่วนสมาชิกสามารถซื้อได้ในราคา 250 บาทครับ ตอนนี้นางพญาของฟาร์มเฮาก็เริ่มไข่ออกมาหลายแล้วครับ บางตัวก็เริ่มฟัก เริ่มเป็นมดงานให้เห็นแหน่แล้วครับ นี่ล่ะครับต้นกำเนิดของอาณาจักรมดแดงอาณาจักรใหม่ครับ เพราะว่าฮังใหญ่ๆ อยู่เทิงต้นไม้หลายๆ ฮังก็เริ่มจากนางพญาแค่ตัวเดียวเท่านั้นล่ะครับ สำหรับผู้ใดที่สั่งจองนางพญามาไว้ก็ใจเย็นๆ แหน่เด้อครับ เพราะว่าตอนนี้ทางฟาร์มผลิตบ่ทันครับ จะทยอยส่งให้ตามคิวที่สั่งเข้ามาไว้ครับ แต่ว่าในส่วนของแม่เป้งก็มีขายอยู่เด้อครับ แม่เป้งแพ็คฟรีซครับ แพ็คถุงละโล แล้วก็มารวมกันเป็นถุงละ 5 โล ถุงใหญ่อีกทีหนึ่งครับ แม่เป้งแบบนี้ทางฟาร์มขายปลีกอยู่กิโลละ 400 บาทครับ ส่วนขายส่งจะอยู่ที่กิโลละ 350 ครับ ถ้าผู้ใดสนใจอยากเอาไปคั่วกินคั่วขายก็สามารถทักแชทเข้ามาสอบถามได้ครับ ฝากติดตามกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ